วันนี้มาด้วยไซส์ใหญ่ครับนี่ฮะคอลลาเจนกระป๋องสีทองไซส์เท่าหน้าผมฮะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดหน้าพี่ชนะไหนลองดูฮะ
ใหญ่จริงค่ะ มิดไหมคะ
มิดไหมอาจจะไม่มิดนะ
เอาสองกระป๋องได้ไหมฮะ
ต้องสองกระป๋อง
อ๋อต่อกัน
สองกระป๋องจะมิดพอดีฮะ
นี่ จะบอกว่าไซส์นี้เนี่ยเราทำขึ้นมานะครับเพื่อให้ทานได้สองเดือนนะฮะเพราะว่าหลายคนสองเดือน
ยังไงฮะ อ๋อสองเดือน
ค่ะ
อ่าคือหลายๆหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็เวลาซื้อไปทานเนี่ยจะเป็นกระป๋องอ่าหนึ่งเดือนใช่ไหม
อืม
เขาก็จะเอาไปปลูกต้นไม้เอาไปใส่ของอะไรกันน่ะเต็มบ้านเต็มเมืองกันนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเอ่อไม่ไม่พอก็เลยเอาเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ
เพิ่มเลย
ใช่แล้วแต่ว่านี้เนี่ยบอกก่อนว่าเอ้ยมีคนถามว่าคอลลาเจนคุณเชนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วกินได้เฉพาะคนสูงอายุหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆกินได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
ครับ
คือคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าเนี่ยสามารถซื้อไปแล้วแบ่งกินทั้งบ้านได้นะฮะเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูน้องใบเฟิร์นนะครับเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยเป็นเอ่อคือตัวเนื้อเขาเนี่ยเป็นโปรตีน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราทำมาจากปลาไงนะฮะก็จะทำมาจากไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหนังปลาก้างปลาก็คือได้แคลเซียมด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่ากินตั้งแต่ยี่สิบห้าเนี่ยก็เหมือนได้ดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับก็จะทำให้เราสะท้อนออกมาทางความมั่นใจทางสุขภาพผิวหรือว่าในเรื่องของคอลลาเจน type ทูที่อยู่ตามข้อกระดูกนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวกระป๋องสีทองเนี่ยเนื้อนะฮะก็จะเป็นตัวคอลลาเจน
ครับ
type ทูที่เข้าไปบำรุงถึงไขข้อที่อยู่ระหว่างกระดูกชนกระดูกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องคุณพ่อผมแน่นอนเพราะว่าเป็น Talk of the Town แล้วล่ะ
ครับ
นะฮะวันนี้คุณพ่อผมเดินไปไหนมาไหนอ้าวนี่พ่อเชนธนานี่อ่าเอ้ยนี่คนที่ออกตลอนข่าวนี่
อ๋อ อ๋อ
นะฮะก็คุณพ่อผมเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องอายุรกรรมนะฮะล้มลงไปที่บันไดแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในการเดินเหิน
ค่ะ
อืม
นะฮะเราก็เลยพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาให้ทานนะครับซึ่งท้ายที่สุดพอคุณพ่อทานต่อเนื่องสามเดือนเนี่ยคือคุณพ่อทานกับน้ำเปล่านะบางทีก็กินกับกาแฟดำเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะกังวลเรื่องน้ำตาลเบาหวานความดันนะฮะ
ครับ
ก็ทานแบบนี้ทานเหมือนน้ำเปล่าทานกับกาแฟดำทุกวันนะครับจนนี่นะฮะก็จังหวะของเขาเนี่ยนะครับก็จะดูหุ้นไปนะอย่างล่าสุดก็เล่นลอตเตอรี่นะฮะก็ลุ้นไปกินคอลลาเจนไปนะครับ แล้วก็กินกินทุกวันพอสามเดือนอย่างที่ภาพเมื่อกี้นะฮะก็คือสามารถเดินนะฮะแล้วก็เริ่มออกกำลังกายหน้าบ้านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจนท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะหลังจากที่เราเห็นคุณพ่อนะฮะลุกขึ้นมาออกกำลังกายหายใจโกยใบไม้
ค่ะ
ขุดหลุมสอยมะม่วงแล้วก็กระโดดไปขึ้นลู่วิ่งครับ
โอ้โฮ
นี่ในวัยเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะครับเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะวัยครบเจ็ดสิบปี
ดูแข็งแรงนะ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงคือเดือนนี้ต้องบอกว่าเอ่อจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวคือวันนี้คอลลาเจนอ่ะมีเยอะแล้วก็ทำออกมาเยอะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หลายคนก็พูดตามสคริปต์ผมหมดเลยอ่ะเออคือจริงๆเนี่ยเราเป็นเนื้อเรื่องที่เราเกิดขึ้นจริงๆในครอบครัว
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันแบบไม่ใช่สคริปต์อ่ะคือมันเป็นชีวิตจริงนะฮะผมก็รู้สึกว่าเรามั่นใจในสินค้าของเราเราก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะครับ
คือทำให้คนในครอบครัวทานมันก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วว่าต้องปลอดภัยและต้องมีคุณภาพแน่ๆ
ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องครับเพราะว่าเราก็เล่าเรื่องจริงของครอบครัวเรานะฮะและอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้นะครับเพราะว่า อันนี้คือมันมีที่มานะ การที่ผมชงแล้วมันใสเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบมาง่ายๆนะฮะคือเราชงทิ้งเสียไปเป็นตันๆนะครับคือเราต้องแบบว่าเป็นสูตรหนึ่ง
ฮะ
อาร์ แอนด์ ดี พอออกมาสูตรหนึ่งปุ๊บพอมันชงแล้วยังคาวอยู่ก็ไปทำใหม่
คือ
ครับ
พอยังชง
เปลี่ยนทดลองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับชงแล้วยังขุ่นอยู่ไปทำใหม่เพราะว่าอันนี้เราทำเพื่อตอบโจทย์คนไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยให้คำตอบเราจากทีมวิจัยออกไปวิจัยเนี่ยนะฮะเป็น blind test เนี่ยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมคนไทยถึงไม่ยอมกินคอลลาเจน
ครับ
อามาโดเลยจัดให้คือตัดทั้งสีตัดทั้งกลิ่นตัดทั้งน้ำตาลออกไปแล้วก็ชงแล้วใสแบบนี้เลย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้
แล้วเรื่องคุณค่ายังอยู่ครบ
อยู่ครบครับในแก้วนี้ก็มีโปรตีนเนี่ย เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะฮะคือคอลลาเจนเนี่ยเขาเป็นตะข่ายดักจับเรื่องแคลเซียมอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ครับโปรโมชั่นค่อนข้างรุนแรงนะฮะ
อืม
ว่ามาเลยค่ะ
หลายลิตรเลยนะครับถ้าเป็นพยากรณ์อากาศของพี่ชิสานี่คือแบบว่า
ค่ะ ถล่มทลาย
รุนแรงเป็นครั้งคราวถึงมากถึงมากที่สุดนะฮะวันนี้นะครับโปรโมชั่นครบรอบหกปีนะครับคอลลาเจนกระป๋องใหญ่ปกติเนี่ยกระป๋องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ
ครับ
สี่กระป๋องเนี่ยนะฮะก็ปาไป หกพัน กว่าบาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย
เฮ้ย
กินได้แปดเดือนนะฮะเอาโปรโมชั่นนี้มาเอาใจในวันเกิดอามาโดนะครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนมาก่อนครับครั้งแรกในประเทศไทยครับแถมเซ็ตโกลเด้นคาเวียเซ็ตละ
แปดเดือน
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีเป็นครีมปลาคาเวียร์ทองคำ
เฮ้ย
นะฮะเรียกว่าเซ็ตทองคำเลยก็ได้ทั้งหมดนี่นะฮะเกือบหมื่นเก้าพันปลายๆครับวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะครับหรือว่ารอเงินเดือนออกค่อยให้พนักงานไปส่งก็ได้นะครับแปดเดือนบวกนี่ฮะเซตโกลเด้นคาเวียร์ทั้งเซตแบบนี้นะครับแบบคือใครที่ไปเดินเดอะมอลล์บางกะปิต้องเคยซื้อแน่นอนเพราะนี่คือ
ค่ะ
best seller ที่ลง OK Magazine ได้เป็นอของมันต้องมีนะฮะอันดับ สี่สิบ
เออ
โอ้
แรกของประเทศไทยด้วย
โอ้
อ่ะรีบจัด
แถม
ผมว่าได้
เลยคุณผู้ชม
ฟรี
ได้ไอ้เซตนี้ไปก็คุ้มแล้ว
แถมฟรีไปเลยอ่ะ
ทั้งเซตเลยนี่นะฮะกลับมาดูครับนี่ความมั่นใจทุกครั้งชงทุกครั้งชนะทุกครั้งนะฮะนี่เราใส่กิ๊งๆแบบนี้เลยนะครับ
ใส่กิ้ง เลยค่ะ
ครับ
ย้ำเลยนะครับนี่คือโปรโมชั่นอามาโดครบรอบหกปีนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะสี่กระป๋องกินได้แปดเดือนนะครับซื้อสองแถมสองนะครับจาก หกพัน กว่าบาทลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมเซตโกลเด้นคาเวียร์เป็นครีมทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ
ค่ะ
ฟรีทั้งเซตทาได้สองเดือน
โหนี่ขอบคุณพี่เชนมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เลยนะคะ
นะคะ
สวัสดีครับ
จัดโปรโมชั่น
คุณคุณเชนครับ
ขอบคุณครับ
เด็ดมากเลย
Happy Birthday ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> อ้าวมีความสุขกันไปในวันเกิดแล้วนะครับของอามาโดครับ
ค่ะ